สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมพันวาชวลิตนะครับกับรายการดีๆมีสาระของบริษัทขายตรงที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับชื่อว่าบริษัท Milky Way Network นะครับในรายการ Milky Way เปิดเส้นทางรวยให้กับ สมาชิกของคนไทยทุกท่านนะครับแล้วก็ สมาชิกทั่วโลกนะครับ ทำไมผมถึงพูดว่าทั่วโลกนะครับเพราะว่าบริษัทแห่งนี้นะครับมีอนาคตที่ไกลมากนะครับหมายความว่าบริษัทแห่งนี้อีกปี2ปีข้างหน้านะฮะมีการกล่าวขานกันว่าจะขยายกิจการขายตรงที่เป็นธุรกิจของคนไทยนะฮะไปทั่วโลกในอนาคตนะฮะแล้วก็ปีนี้ได้ข่าวมาว่าจะออกไปต่างประเทศ ไม่ต่ำกว่า9ประเทศนะครับและวันนี้นะฮะก็ผมก็ได้รับเกียรติจากทางท่านประธานท่านชื่อว่าท่านประธานสุมิตรวชโรดมทรัพย์นะครับเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะเป็นนักธุรกิจระดับแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ท่านจะมาให้ความกระจ่างของในเรื่องของนโยบายของบริษัททั้งหมดนะครับทั้งเรื่องของต่างประเทศแล้วก็การก้าวขึ้นเป็นหมายเลขหนึ่งของขายตรงเมืองไทยในอนาคตนะฮะแล้วก็นโยบายในเรื่องของสินค้าหรือแม้แต่นโยบายในเรื่องของสมาชิกนะฮะท่านติดตามชมนะครับว่า วันนี้เนี่ยของดีช็อตดีของเด่นจริงๆนะฮะโดยผมพันวาชวลิตการันตีให้เลยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ กันแบบง่ายๆนะฮะไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนะครับท่านครับ
ครับ
วันนี้ Milky Way เนี่ยทำไมถึงขึ้นกระแสเบอร์หนึ่งเมืองไทยนะครับ
ทุกอย่าง นะครับผลลัพธ์มันต้องมีเหตุและผลนะครับเกิดจากการที่เรา เริ่มต้นนะครับในการวางนโยบายทุกๆด้านนะครับที่จะขับเคลื่อนบริษัทเครือข่ายขายตรงให้เป็นรูปธรรมนะครับมันก็มีการถูกวางโครงสร้างตั้งแต่เริ่มต้นก่อนจะฟอร์มทีมทุกสิ่งทุกอย่างเรามีการรวม brainstorm แล้วก็รวมความคิดว่าถ้าจะสร้างบริษัทเครือข่ายขายตรงสักที่หนึ่งนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มีความยั่งยืนเนี่ยครับจะต้องทำยังไงโจทย์ข้อนี้ถูกตั้งเอาไว้เสร็จแล้วเนี่ยเราได้ทีมงานนะครับทั้งที่ปรึกษาแล้วก็สมาชิกหลายๆท่านที่เป็นผู้นำที่
ครับ
ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จ ในถนนเส้นทางของเครือข่ายมายาวนานมาร่วมกันนะครับในการตอบโจทย์ ธุรกิจว่าจะทำยังไงให้สำเร็จนะครับก็มีการวางโครงสร้างทุกๆด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารนโยบายการบริหารนโยบายทางด้านสินค้านโยบายในเรื่องของการจ่ายผลตอบแทนนะครับในเรื่องของนโยบายการสร้าง branding การทำสื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกวางแผนไว้หมดนะครับหลังจากที่เราวางแผนเสร็จปั๊บเราก็
ครับ
วางงบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้วัตถุประสงค์ต่างๆที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยสำเร็จนะครับก็เลยเกิดเรื่องของ
ครับ
ผลงานที่ออกมานี่ก็คือเกิดจากการที่เราติดกระดุมเม็ดแรกแล้วก็
อืม
วาง step ไว้ถูกต้องครับผม
ครับงบประมาณในส่วนของงบประมาณเนี่ยครับจาก ตอนนี้มิกกี้เวย์เปิดมากี่เดือนแล้วครับ
เราเริ่ม run จริงๆครับจนถึงวันนี้8เดือนเต็ม
8 เดือนเต็มนี่ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะฮะ
step แรกตอนนี้เราใช้ไปร่วมๆ200ล้าน
โอ้โห นี่ถือว่าเปิดบริษัทขายตรงแบบบริษัทอื่นนี่ได้สัก10 บริษัทเลยนะครับ
ครับก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจำเป็นครับเพราะว่า งบประมาณที่เราเอาลงต่างๆเนี่ยมันช่วยให้รองรับการเติบโตที่จะเกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับอีกปี2ปีข้างหน้าซึ่งบอกว่าเราบอกว่าถ้าเราวางเสาเข็มตอกเสาเข็มไว้แน่นนะครับ การเดินไปข้างหน้ามันจะมั่นคง
วันนี้เนี่ยผมได้ยินว่ากระแสมิกกี้เวย์เนี่ยถ้ากับขายตรงน้องใหม่เนี่ยฮะรู้สึกว่าจะตีแซงขายตรงในระดับเดียวกันที่เปิดไล่เลี่ยกันทั้งประเทศเลย
ครับ
นะครับแล้วตัวยอดขายเป็นไงฮะวันนี้ 7-8 เดือน
ก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ผมพอใจมากๆเพราะว่าอัตราการเติบโตครับในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยถือว่าโตแบบค่อนข้างจะเรียกว่าทวีคูณ
ครับ
นะครับซึ่งถามว่าผมแปลกใจไหมก็ไม่แปลกใจเนื่องจากว่าเกิดจากความมุมานะแล้วก็แผนนโยบายและกระดุมเม็ดแรกที่เราติดเอาไว้อย่างถูกต้องนะครับ
อืม อืมเดือนหนึ่งเนี่ยยอดขายเฉลี่ยยังไงครับท่านตอนนี้
ตอนนี้เราตั้งเป้านะครับ ภายในสักอีกสักเดือน2เดือนนะครับเราน่าจะถึงแตะประมาณ100 ล้านนะครับ
ครับ
นะครับ
มีข่าวอีกข่าวนะฮะท่านว่าวันนี้มิกกี้เวย์เนี่ยมีคนข้างนอกมองว่าเอ๊ะฝันสูงไปหรือเปล่ากับการก้าว ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งขายตรงเมืองไทยซึ่งไปกระแทก ธุรกิจขายตรงหลายๆเจ้าเลยนะฮะตอนนี้
ครับ
มันมีโอกาสหรือว่ามันโม้เกินไปหรือเปล่าฮะถ้าภาษาชาวบ้านนะฮะ
ครับ ครับในความเป็นจริงต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่จับต้องได้ครับผมเพราะว่าหลักการทุกอย่างเนี่ย ถ้าพูดแล้วมันต้องมีวิธีการนะครับแล้วก็เราต้องสามารถแสดงให้เขาเห็นนะครับว่าเราสามารถทำได้เนื่องจากว่าองค์ประกอบหลักที่เราได้เปรียบมากที่สุดก็คือของเรื่องของตลาด
ครับ
นะครับตลาดต่างประเทศแล้วก็ประกอบกับส่วนตัวของผมซึ่งอยู่ในจุดที่
อืม ครับ
โดยเฉพาะต่างชาตินี่ให้การยอมรับเราเป็นนักบริหารและนักการตลาดมือหนึ่ง นะครับในทวีปโซนตะวันออกกลาง
ซึ่งท่านทำธุรกิจส่งออก
ใช่ครับผมอยู่ใน
กี่ปีแล้วครับ
field นี้มาส่วนตัวเนี่ยที่เจาะตลาดจริงๆก็ประมาณเกือบ30ปี นะครับธุรกิจที่บ้านก็ต้องบอกว่าอยู่อันดับหนึ่งของโลกมา10กว่าปีแล้ว
ส่งออกผ้าไหมใช่ไหมอืม
ส่งออกผ้าไหมครับผม ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วที่พูดเนี่ยก็เพราะว่าเราได้เปรียบหนึ่งฐานตลาดของเราเนี่ยเราเป็นธุรกิจเครือข่ายสัญชาติไทย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายอะไรที่มันมาจากต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยเราถือว่าเป็นผลประกอบการของบริษัท
ครับ
นะครับตรงนี้เราสามารถอ้างอิงนะครับว่าถ้ายอดขายต่างๆที่เข้ามาเนี่ยรวมกันในประเทศเนี่ย ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกัน สามารถแตะขึ้นหลักหมื่นกว่าล้าน 20,000ล้าน
โอ้ผมว่าวอลลุ่มมันใหญ่มากเลยฮะ
ใหญ่มากครับผม
มันเกินกว่าหมื่นล้านนะฮะ
มันเกินครับเพราะว่าในแต่ละประเทศต้องบอกว่าตัวเลขแต่ละประเทศนี่ก็เป็นหลายพันล้านอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวอลลุ่มแค่หมื่นกว่าล้าน
อนาคต อืม
ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่เราจะแตะ
ท่านจะใช้สินค้ายังไงฮะเจาะในเรื่องของสินค้าเนี่ยฮะ
คือ step แรกนะเราต้องวาง concept แต่เราก็วางเสร็จเรียบร้อยนะครับว่า
ครับ
จริง ๆ เมืองไทยเราเนี่ยมีความ จุดแข็งเลยในเรื่องของสินค้าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพในเรื่องของสมุนไพร
สมุนไพรไทย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาตรงนี้เป็นจุดได้เปรียบนะครับ
ครับ
เราทำให้ตัวเมืองไทยเราเนี่ยเป็นตัว directory
ครับ
supplement product ในเรื่องของ
อื ม
herbs เนี่ยให้เป็น
ครับ
hub
ครับ
เป็นศูนย์กลางของโลกเลย
อืม
นะครับ สมุนไพรเนี่ยที่ดีจริงๆต้องมาจากเมืองไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองทำจุดนี้ได้แล้วเรากระจายสินค้าความเชื่อมั่นออกไปต่างประเทศเนี่ยผมบอกว่ายอดขายแล้วก็การทำธุรกิจกับเมืองไทย
ครับ
ไม่ยากนะครับผมบอกว่าปีนี้ปีแรกเนี่ยเราก็เดินทางไปร่วมๆ9ประเทศแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่เจรจาสำเร็จแล้วมี
อืม
2 ประเทศ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลย ผมเห็นวอลลุ่ม
ก็คือที่ไหนฮะ
ตอนนี้ที่เอาใกล้เราเนี่ยก็คือประเทศพม่า
พม่า
เป็นรูปธรรมนะครับ ก็คือมีการจดจัดตั้งบริษัทขอ FDA ทุกอย่าง
ครับ
ทำถูกต้อง 100% นะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะตั้งสาขาอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง แล้วก็อิรวดี
ครับอื
ก็เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จมากๆอีกที่หนึ่งนะครับที่เราจะไปตั้งสาขาแรกในโซนประเทศตะวันออกกลางก็คือ
มอีก ครับอีกที่หนึ่งครับอีกที่หนึ่ง อืม
ประเทศจอร์แดนนะครับซึ่งบอกว่าที่นี่นะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะ
ครับ ครับ
เป็นจุด สต็อกคลังสินค้าใหญ่ของเรานะครับในประเทศนี้เพื่อที่จะกระจายสินค้าเนี่ยเข้าสู่ตะวันออกกลางทั้งหมดนะครับ
ครับ โอ้ อันนี้ก็คือนโยบายส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ส่วนเดียวครับส่วนเดียวครับ
จริงๆยังมีเรื่องของสมาชิกที่ผมทราบมาอีกนะครับว่ามาร่วมธุรกิจกับ Milky Way เพียงแค่ 3-4 เดือนก็หยิบจับเงินแสนเงินล้านกันเยอะแยะหมดเลยนะครับตอนนี้แล้วก็สมาชิกทั่วประเทศเนี่ยกำลังหลั่งไหลคนไทยทุกหมู่เหล่านะครับกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ใต้ร่ม ของบริษัท Milky Way กันเยอะมากนะฮะแล้วก็สื่อมวลชนเองก็กำลังสนใจติดตามข่าวกันตลอดนะฮะเพราะว่าที่นี่เองก็อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่ในหน้า จอทีวีเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับหลังจากนี้นะครับก็ผมเสียดายนะฮะในเรื่องของเวลาที่กระชับนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วยังมีเรื่องที่ว่าต้อง คุยต้องว่ากันเรื่องนโยบายเยอะกว่านี้อีกมากมายนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมครับที่นี่เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งเป็นขายตรงน้องใหม่ที่เป็นจังหวะที่ดีนะฮะแล้วก็น่าติดตามจริงๆนะฮะท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาดูที่บริษัทได้นะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับครับท่านผู้ชมครับเราได้รับฟังนโยบายดีๆจากท่านประธานไปแล้วนะครับช่วงหน้าท่านผู้ชมโปรดติดตามเรื่องของนโยบายสินค้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับสักครู่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมในช่วงที่2นะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะลึกผลิตภัณฑ์และก็บ่งบอกกล่าวถึงนโยบายด้านผลิตภัณฑ์ของ Milky Way นะครับซึ่งผมเองก็ได้ยินข่าวมาว่าผลิตภัณฑ์ที่นี่ ขายของถูกนะฮะของถูกแต่คุณภาพดีอีกอย่างหนึ่งก็ได้รับความนิยมมีอัตราการซื้อซ้ำที่สูงมากๆนะครับท่านสุมิตรครับไม่ทราบว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท
ครับ
Milky Way เนี่ยเป็นจริงอย่างที่เขากล่าวอ้างไหมครับ
ครับ ส่วนนี้มันเกิดจากนโยบายทางด้านการตั้งราคาให้ตรงกับแผนการตลาดที่เราเซตเอาไว้เพราะว่าที่นี่เป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับ
ครับ
การจ่ายผลตอบแทนต่างๆเนี่ย ก็อ้างอิงจากต้นทุนของสินค้า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการทำราคาที่เกินกว่าความเป็นจริง
ครับ
แล้วก็เราก็คำนึงในเรื่องของอัตราการบริโภคซื้อซ้ำแล้วก็การเข้าถึงผู้บริโภค
ครับ
ดังนั้นเนี่ยราคาสินค้าก็จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ครับผมเพราะว่าถ้าราคาสินค้าเราเป็นราคาที่เกินกว่าที่ผู้บริโภคจะเข้ามาซื้อกินซื้อใช้และซื้อซ้ำได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าเราไม่น่าจะสำเร็จได้แต่
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอัตราการซื้อซ้ำของเราสูงมากๆหลังจากที่เรา
หมายความว่าที่นี่ไม่ได้ตั้งราคาโอเวอร์
ไม่เลย
และท่านไม่ขาดทุนนะครับ
คือมันถูกวางเอาไว้อยู่แล้วตาม step นะครับก็คือเราเอาต้นทุนของสินค้าเนี่ยมาบวกกับผลตอบแทนที่จะต้องจ่ายให้สมาชิก
ครับ ครับ
นะครับซึ่งกำไรจากที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยก็ไม่เยอะนะครับโดยธรรมชาติของการทำธุรกิจก็อยู่ที่ประมาณ 20-25% มันก็เพียงพอนะครับแล้วก็
หมายความว่าที่นี่นี่เน้น volume ในเรื่องของการสร้างกำไร
ถูกต้องครับผม
นะครับแต่ว่าไม่ได้เอากำไรแบบฉับฉวยเลย
ไม่เลยเพราะว่าตรงนี้เราต้องบอกว่า เราคำนึงถึงผู้บริโภคเป็น
ผู้บริโภคเป็นหลัก
หลักเลยนะครับเพราะว่าถ้าผู้บริโภคเราไม่สามารถที่จะคีปเขาไว้ได้ ธุรกิจก็เดินยากนะครับแต่ถ้าผู้บริโภคสามารถที่จะเข้ามาจับต้องสินค้าได้เราก็เดินได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ห่วงนะครับในเรื่องของตัวต้นทุนในการตั้งราคาที่สูง
ครับ สินค้าของท่านนี่มีกี่ประเภทครับท่านเดี๋ยวนี้
หลักๆเลยนะครับตอนนี้มี3ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือสินค้าเรื่องอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นตัวหลักของเราเลย
ครับ
นะครับตัวที่2เนี่ยจะเป็นสินค้าในหมวดของการดูแลสุขภาพผิว
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเป็นนวัตกรรม
อืม
ตัวที่3ก็เป็นสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับอุปโภคบริโภคนะครับซื้อกินซื้อใช้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเนื่องจากว่าในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยการบริโภคซื้อซ้ำบางคนก็มองแสวงหาสินค้าจำเป็นในครัวเรือนนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
เราก็มีตอบรับทุกเรื่องในส่วนนี้แต่ถ้าเป็นสินค้าแนวนวัตกรรมแบบล้ำยุคจริงๆเลยเนี่ยตรงนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยไปถึงตรงจุดนั้น
ครับ อืม ครับนโยบายอนาคตนี่จะออกมาอีกเยอะไหมฮะสินค้า
เยอะครับเพราะว่าต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามองธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเน้นว่าต้องทำสินค้าให้โดดเด่น